สำหรับเพื่อนกันแล้วมีอะไรเราก็สามารถบอกกันได้ตรงๆนะครับแต่บางทีบางครั้งเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าสิ่งที่เราพูดไปมันทำร้ายจิตใจเพื่อนเราด้วยหรือเปล่านะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นพระเอกของเรากำลังนั่งปรึกษาเรื่องงานเลี้ยงรุ่นกับคุณเพื่อนอยู่แล้วสักพักหนึ่งก็มีนางเอกของเราเดินเอาน้ำมาเสิร์ฟพร้อมกับกล่าวทักทายสวัสดีพระเอกของเราด้วยหลังจากสองคนคุยกันได้สักพักหนึ่งนะครับทางด้านคุณสามีนางเอกของเราก็เลยถามพระเอกเรื่องชีวิตครอบครัวนะครับพระเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับหลังจากที่มันเองเนี่ยได้หย่ากับภรรยาไปตอนนี้หน้าที่การงานมันก็ยังไม่ลงตัวมันก็เลยยังไม่ได้คิดเรื่องการมีครอบครัวนะครับพอคุณสามีนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เหมือนจะพูดเกทับขึ้นไปอีกนะครับว่าชีวิตนายเนี่ยมันเหมือนเดิมตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยมีภรรยาภรรยาก็ทิ้งไปไหนจะเรื่องงานเรื่องการอีกจนพระเอกของเราก็น่าเสียนะครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าคุณก็เลิกพูดได้แล้วคุยเรื่องงานเลี้ยงรุ่นกันต่อเถอะแต่ว่าสามีนางเอกของเราก็ไม่ได้สนใจนะครับมีหนำซ้ำยังทวงตังค์ที่พระเอกของเรายืมไปด้วยนะครับพระเอกของเราก็เลยได้บอกกับนางเอกนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกเขาก็เป็นคนพูดแบบนี้ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วพอสามีนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เหมือนจะได้ใจนะครับก็เลยได้บอกนางเอกของเราคุณไม่ต้องสนใจหรอกไปเอาน้ำชาแล้วก็ไปหาอะไรมาให้ผมทานหน่อยจากนั้นนางเอกของเราก็เลยเดินกลับไปที่ห้องครัวนะครับพอนางเอกของเราเดินออกไปไอ้คุณสามีนางเอกของเราก็เลยได้ถามพระเอกว่านางเอกของเราเนี่ยยังเหมือนเดิมหรือเปล่าพระเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าเธอเองก็เหมือนเดิมนะไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยก็แสดงว่านายก็ยังรักเขาอยู่ใช่ไหมพระเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็รีบปฏิเสธเลยนะครับก็คือตั้งแต่สมัยเรียนนะครับพระเอกกับนางเอกเนี่ยเป็นแฟนกันแต่ว่าคุณสามีนางเอกของเรานี่ครับค่อนข้างจะเป็นคนที่เอาแต่ใจมันเองก็เลยได้ขอนางเอกของเราจากพระเอกของเรานั่นเองและอีกอย่างฐานะด้านการเงินนะครับมันเองก็สู้สามีนางเอกของเราไม่ได้พระเอกของเรามันก็เลยคิดว่าถ้านางเอกของเราแต่งงานกับเพื่อนของมันน่าจะดีกว่าแต่งงานกับมันนั่นเอง2 วันต่อมานะครับพระเอกของเราก็นั่งดื่มอยู่บ้านคนเดียวแล้วสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงคนกอดออดหน้าบ้านพระเอกของเราก็เลยได้เดินออกมาเปิดประตูจ้าเอ๋นั่นเลยครับเป็นนางเอกของเรานั่นเองจากนั้นพระเอกก็เลยได้เชิญนางเอกของเราเข้ามาในบ้านนะครับแล้วก็ได้ถามว่ามีเรื่องอะไรอีกนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าฉันขอรบกวนเธออีกสักครั้งหนึ่งนะพระเอกของเราก็เลยได้บอกเลยครับว่าไม่ต้องพูดอะไรหรอกเดี๋ยวฉันไปเอาผ้าขนหนูมาให้แต่นางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าฉันมาที่เนี่ยบ่อยๆไม่ได้เป็นการรบกวนนายใช่ไหมหลังจากพูดเสร็จนางเอกของเราก็ได้พุ่งเข้ามานั่นเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับก็คืนก่อนหน้านั้น1 ชั่วโมงนะครับนางเอกแล้วก็คุณสามีก็ได้นั่งทะเลาะกันแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับแต่สามีนางเอกของเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจก็เลยได้หลุดปากไล่นางเอกของเราออกจากบ้านนั่นเองนางเอกของเราก็เลยได้เข้ามาหาพระเอกตัดมาที่พระเอกกับนางเอกนะครับหลังจากที่กินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยทั้งสองคนก็ได้ไปอาบน้ำเตรียมตัวกำลังจะเข้านอนแต่พระเอกของเราก็ได้บอกกับนางเอกฉันเตรียมห้องนอนให้เรียบร้อยแล้วนะเธอนอนห้องนี้ได้เลยเดี๋ยวฉันจะออกไปนอนตรงโซฟาจากนั้นพระเอกของเราก็เลยขอตัวมานอนโซฟาได้สักพักหนึ่งนะครับตกมาตอนดึกนางเอกของเราก็อยากจะดื่มน้ำแต่ระหว่างที่กำลังจะดื่มน้ำนะครับคุณสามีนางเอกของเราก็ได้โทรมาหาพร้อมกับถามด้วยนะครับว่านางเอกของเราอยู่ที่ไหนเธอรีบกลับบ้านมาเลยได้ไหมเพราะว่าฉันหิวข้าวมากแต่ว่านางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าวันนี้ฉันอยู่กับเพื่อนฉันคงไม่ได้กลับหรอกจากนั้นก็เลยได้ตัดสายไป พระเอกของเราก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็ได้บอกว่าอยู่ที่เนี่ยเธอไม่ต้องคิดอะไรนะนางเอกของเราก็ได้พยักหน้าไปนะแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเช้านะครับนางเอกของเราก็นอนหลับฝันดีแล้วสักพักหนึ่งพระเอกของเราก็เอาเสื้อผ้ามาให้แล้วก็ได้บอกนะครับว่าฉันซักให้เธอเรียบร้อยแล้วนางเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณแล้วก็ได้บอกกับพระเอกของเรานะครับว่าวันนี้ฉันจะกลับแล้วนะพระเอกของเราก็เลยได้บอกว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่กลับบ้านก็ระวังตัวด้วยนะแต่ระหว่างที่พระเอกของเราพูดนะครับมันเองเนี่ยก็ไม่กล้าสบตานางเอกจนนางเอกของเราก็ได้ถามนะครับว่านายไม่เป็นอะไรใช่ไหมฉันทำให้เธอเดือดร้อนหรือเปล่าพระเอกของเราก็เลยรีบตอบเลยนะครับว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นฉันเข้าใจเธอดีเธอไม่ต้องคิดอะไรเรื่องฉันหรอกถ้ามีปัญหาหรือเดือดร้อนอะไรเธอก็มาหาฉันได้ตลอดจากนั้นนางเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้พุ่งเข้ามานานแล้วครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับ3 เดือนต่อมานะครับสามีนางเอกของเรากำลังนั่งดีใจอยู่นั่นเลยครับนางเอกของเรากำลังตั้งท้องนั่นเองมันเองก็เลยรีบโทรหาพระเอกของเรานะครับแล้วก็ได้พูดตามสไตล์ของมันนั่นแหละเหมือนจะพูดเกทับว่ามันเองนี่ครับมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้วไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือไม่ก็เรื่องครอบครัวมันมีทุกอย่างแล้วแล้วตอนไหนนายจะมีเหมือนฉันพระเอกของเราก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนี่ครับก็ได้แสดงความยินดีไปส่วนนางเอกของเราก็ยืนมองอยู่ข้างๆแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ